สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภาพรปาสานะเต ครูโรงเรียนบ้านคำจันทร์ปาสานะเตนุสรณ์สอนระดับชั้นอนุบาลสอง อนุบาลสามค่ะ ขอเชิญชมบรรยากาศ ของห้องอนุบาลโรงเรียนบ้านคำจันทร์ปาสานะเตได้แล้วค่ะ เราก็จะมีป้ายข้อตกลงของห้องนะคะ แล้วก็จะมาผลงานของคุณครู แล้วก็จะแผนการสอน แล้วก็ หลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยนะคะ ก็จะมีการจัดตารางกิจกรรมประจำวันค่ะ แล้วก็มีแบบบันทึก การรับประทานอาหารกลางวันนะคะ แล้วก็บันทึกการแปรงแปรงฟันนักเรียน แล้วก็บันทึกการดื่มนมนักเรียน แล้วก็มีสมุดบันทึกพัฒนาการนักเรียนค่ะ สมาชิกในห้องเรียนค่ะ แล้วเราก็จะมีป้ายนิเทศ เหตุการณ์ปัจจุบันนะคะ ขอเชิญชมด้านในค่ะ อันนี้คือโต๊ะทำงานของคุณครูค่ะ อาจจะรกนิดๆนะคะ แล้วก็จะ เป็นโต๊ะ เก้าอี้ของเด็กนักเรียนระดับชั้นอนุบาลนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะให้ความรู้ค่ะ นี่ค่ะ มุมนี้ก็จะเป็น มุมผลงานนักเรียนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีสื่อการสอนที่ติดฝาผนัง ก็จะเป็นพวกตัวเลขแล้วก็หนึ่งปีมีสิบสองเดือนนะคะ แล้วก็จะเป็นป้ายนิเทศ ในห้องนะคะ เหตุการณ์ปัจจุบันเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำให้เด็กค่ะ เด็กอนุบาลเป็นส่วนตัวเลยนะคะ แล้วก็จะมีมุมสวยงามของนักเรียนค่ะ ทีนี้ก็จะมาถึง มุมศิลปะนะคะ มุมศิลปะของเรา เด็กๆก็จะทำผลงานออกมา ทุกอย่างที่ตั้งอยู่นี่คือผลงานของเด็กหมดเลยนะคะ หนูทำอะไรคะลูก ค่ะ อันนี้เป็นเด็กที่ฝึกแชมป์ระดับกลุ่มนะคะ ปั้นดินน้ำมัน ห้องเราก็ภายในห้องก็จะเป็นห้องแอร์ค่ะ บรรยากาศในห้องแอร์ มีพัดลมสองตัวแล้วก็พัดลมเล็กอีกสอง ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมบล็อกค่ะ ทำอะไรคะกำลังทำอะไรคะนี่ สร้างบ้านหรือทำอะไรคะโชนา สร้างบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสื่อการสอนติดฝาผนังนี่ค่ะ เป็น เอ บี แล้วก็หนึ่งปีมีสองเดือนแล้วก็พยัญพยัญชนะก็มีค่ะ อันนี้คือต้นพระป่าพยัญชนะค่ะ แล้วก็เถิบมาก็จะเป็นบัญชีทำพื้นฐานอนุบาลนะคะ
ส่งให้โซนาให้หมดเลย
นี่ค่ะ แล้วก็มานับเลขหนึ่งถึงห้าสิบค่ะ
ไม่ต้องการสีแดง
นี่ค่ะ ตัวเลขเรา แล้วก็จะมีกล่องให้ความรู้นะคะนี่สื่อง่ายๆค่ะ คุณครูทำเองค่ะ
เอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวเทไว้ตรงนี้ได้ไหม
แล้วก็จะเป็นสื่อ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้าอยากใช้ก็ใช้นี่เดี๋ยวให้นายเอาของพัสดุมาส่ง
นี่ค่ะ สื่อที่ทำเองนะคะ
เดี๋ยวนี้
นี่ค่ะสื่อด้วย ทำออกจากกล่องนมนะคะ กล่องนมที่เหลือใช้ก็ทำมา นี่ค่ะ
ของพัสดุ ของพัสดุ ของพัสดุเต็ม
แล้วก็มาอีกมุมนะคะ แนะนำอีกหนึ่งมุมก็คือมุมนิทานค่ะ มุมบทบาทสมมุติ ตรงนี้เด็กจะมีความสุขมาก จะเล่นอย่างมีความสุขค่ะ กำลังดูอะไรคะ เด็กๆดูอะไรคะ โอ้ดูนิทาน ดูรูป โอ้แล้วก็มีอีกมุมค่ะ มุมนี้มุมวิทยาศาสตร์นะคะ มุมวิทยาศาสตร์ และก็จะมีแบบเสริมทักษะใบงานของนักเรียนแต่ละหน่วยนะคะ แต่ละหน่วย อ่า อย่างฤดูร้อนนี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ละหน่วย แล้วก็จะมีมุมดนตรีค่ะ ค่ะ มุมดนตรี แล้วก็ฝาผนังก็จะเป็นมุมวรรณยุกต์คณะสระนะคะต่างๆ นี่ค่ะ เชิญชมมุมต่างๆได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ดิฉันนางสุภาพรก็ขอจบคำบรรยายเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ